NSL FOODS ร่วมกับเนื้อแท้เปิดตัวพัฟไก่บาร์บีคิวไวท์ซอส วางจำหน่ายที่ 7-Eleven ทั่วประเทศในราคา สามสิบห้า บาท ซึ่งเป็นการผสมผสานความเชี่ยวชาญด้านเบเกอรี่ของ NSL Bakery กับรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเนื้อแท้ โดยนำซอสบาร์บีคิวไวท์ซอสสูตรพิเศษมาเป็นไส้พัฟ เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่ไม่ทานเนื้อ เป็นอาหารรองท้องที่พกพาสะดวก รับประทานได้ทุกที่ทุกเวลา และได้รับการรับรองมาตรฐานฮาลาลด้วย
รายละเอียดเหรอครับ อร่อยครับนะครับเอ่อแล้วก็เอ่อเป็นการเป็น product product ที่สองนะครับ อันนี้ทำมาเพื่อเพื่อให้คนที่ไม่กินเนื้อได้ทำนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ NSL เอ่อทำทำ product ดีๆ ให้กับเราร่วมกันนะครับเอ่อทางเนื้อแท้ไม่สามารถทำพวกไอ้ processed food อย่างนี้ได้ ก็ใช้ฝีมือของ NSL เนี่ยเอ่อทำ product ดีๆ อันนี้เชิฟเชิฟนะครับเอ่อเอาซอสแบบที่เราเรามีขายในเบอร์เกอร์ เอ่อของเราในร้านเนื้อแท้เนี่ยมา adapt ให้กับคนที่ไม่กินเนื้อ และคิดว่า white sauce barbecue น่าจะเข้ากันดีกับไก่นะครับก็เลยกลายเป็นอันนี้แล้วก็ใช้ pastry puff pastry ของ NSL มาประกอบร่างกันจึงทำให้เป็น product นี้ครับ
ประสานกันของสามปาร์ตี้เนาะก็เป็น อาร์ ดี ของทาง NSL เองนะครับ แล้วก็ของทางเซเว่นแล้วก็ทางเนื้อแท้ ก็มีการปรับสูตรนะฮะแล้วก็มีการชิมกันเป็นระยะระยะ เพื่อให้มัน product มันออกมาแบบว่าโดนใจที่สุดนะครับ ก็เป็นสินค้าตัวที่ สอง ที่มีการ co กันกับทางเนื้อแท้นะครับ ตัวแรกจะเป็นแซนด์วิชอบร้อนนะ ตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเนื้อไก่นะฮะซึ่งเราคิดว่าก็น่าจะเป็นตอบโจทย์ให้กับคนที่ไม่ทานเนื้อทุกวัยเลยครับ
ครับ ทุกวัยครับเอ่อมันไม่เผ็ดสังเกตนะครับ มันจะไม่เผ็ด จริงๆตัวแรกตัวแรกเนี่ยก็เด็กไทยเนี่ยโอเคนะเขาไม่เขาไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับเอ่อ
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วก็ก็ไม่งั้นมันจะเผ็ดกว่านี้แล้วมันจะไม่ไม่ทั่วไปครับ
ครับให้มันนัวให้มันกลมกล่อมนะครับ มันก็จะมีบาร์บีคิวแล้วก็ white sauce ด้วย ซึ่งปกติบางทีอาจจะไม่ได้มาอยู่ด้วยกันนะ แต่เราคิดว่าจะสร้างสรรค์ให้มันดู differentiate ในตลาดนะฮะ แล้วก็อย่างคุณโตนี่ก็ต้องมีอะไรพิเศษนิดนึงนะออกสินค้าใหม่
ปกติบาร์บีคิวมันจะเป็นสีแดงเข้มใช่ไหมฮะมันมีมันมีบาร์บีคิว
อ่า
white sauce ของทางทางที่ที่ร้านมันเป็นสีขาวเมื่อขัดขัด feel นิดนึงนะครับเพื่อให้มันมีความมันแปลกนิดนึง แล้วก็รสชาติจะ soft กว่าบาร์บีคิวที่เป็นสีแดง มันจะแรงและอาจจะมีเผ็ดนิดนึงนะครับ
คือปกติเวลาเราผลิตใหม่ๆเนี่ยมันจะกรอบ แต่ว่าสินค้าที่เรานำเสนอในร้าน convenience store หรือเซเว่นเนี่ยมันจะอยู่ในอุณหภูมิปกติ เพราะฉะนั้นมันจะไม่กรอบครับ แต่ว่ามันก็จะเป็น texture ของพายที่ คนไทยคุ้นเคยกับพายที่ขายในเซเว่น
มันสามารถนำมาอุ่นร้อนอะไรได้ไหม
อ๋อได้เลย ถ้าจะให้กรอบเนี่ยเอาเข้าเตาอบนะครับ เตาในบ้านเนี่ยเตาติ้งก็ได้ฮะ หรือจะเป็นหม้ออบร้อนอันนั้นเอามากรอบเลยฮะ
อ่า
ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงเริ่มวางเริ่มวางแล้วครับ
วางแล้ววางแล้วครับวางแล้วครับ
feedback ผู้บริโภคเป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มออกไปได้สักระยะหนึ่งก็ feedback ดีครับ
ลูกผมชอบครับ ผมดีใจแล้วถ้าลูกถ้าลูกชอบ
ราคาเป็นไงราราคามันตอบโจทย์ผู้บริโภคขนาดไหนอ่ะ
โอ้โหสามสิบห้าบาทนี่มันโคตรตอบโจทย์เลยนะผมว่านะมันมันย่อมเยาวมากแล้วก็แล้วก็ pastry ทุกอย่างมันดีดีนะถ้าที่ผมดูนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ต้องเวฟ
ใช่
ใช่ใช่
ก็ได้
ใช่
ใช่
แต่ถ้าอยากจะกรอบอย่างที่น้องถามเนี่ยเอาไปอบได้อีกทีหนึ่งผิวก็จะกรอบอตอนนี้สินค้าวางใน
อ่า
เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับทุกสาขานะครับก็สามารถไปเลือกซื้อได้นะครับ ที่ชั้นวางไม่ใช่อยู่ในแช่เย็นนะฮะจะอยู่ในชั้นที่วางอุณหภูมิปกตินะครับ คุณโตไปเชิญ
ครับผมก็นี่ product ที่หนึ่งที่สองนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องสื่อๆและทุกคนฝากบอกแฟนๆจากของเนื้อแท้ด้วยแล้วก็ทุกคนนะถ้ามี product อะไรที่อยากจะให้เราพัฒนาแล้วก็มีไอเดียอะไรเนี่ยบอกมานะครับแล้วเราจะพัฒนาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆผมว่าน่าจะสนุกนะมันเป็นเหมือนกับผลงานที่เราผลงานเหมือนออกซิงเกิลใหม่ไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีมันมีอยู่ใน pipeline อยู่แล้วที่คุยกับทาง เอ็น เอส แอล นะครับแล้วก็ถ้ามีไอเดียอยากจะให้เราอยากจะให้มีอะไรเนี่ยเชิญเชิญเชิญมาเลยแล้วเดี๋ยวเราคุยกันว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ
ที่ถึงที่จุดนั้น
ไอไอฮาลาลมันมันอย่างหนึ่งแต่ว่าฮาลาลแต่แต่ละประเทศมันก็ไม่ได้มีรสนิยมเหมือนกันเราจะไปอาหรับเขาคงไม่ไม่ get กับไอซอสแจ่วเราก็ต้องคิดเผื่อว่าแต่ละประเทศเขามีเมนูอะไรของเขานะมันก็ต้องไอฮาลาลมันแค่โอเคมันเหมือนกับรับประกันความสะอาดถูกต้องตามหลักการแต่ว่ารสชาติมันก็ต้องคิดอีกอย่างนึงก็ขอให้ได้ไปแต่ผมขอไปจีนก่อนแล้วกัน
อ่า
นะ
คือตอนนี้ก็ก็มี plan อยู่ที่ว่าจะวางในต่างประเทศ
ยังยังยังไม่มี plan ครับยังไม่มี plan แต่ถ้ามีเนี่ยก็คือต้องก็ต้องทำงานมากกว่านี้นิดนึงครับ
แต่คิดอยู่